เรียนมหาลัยก็ทำธุรกิจละเงินจากคุณแม่มาลงทุนแล้วก็เสียหายจากลงทุนครั้งแรก
ครับ
อ่า
ล้มลุกคลุกคลานมาเรื่อยๆอะไรที่เราไม่ได้ถนัดจริงอะไรที่เราไม่ได้ชอบจริงแล้วอะไรที่เราไม่ได้คุ้นเคยแล้วก็ไม่เหมาะกับเราจริงๆเนี่ย ทำไปมันก็ลำบากการที่เราจะดูแลลูกค้าอย่างรวดเร็วถึงใจทันใจนะครับจนปัจจุบันนี้ก็มาสักสามสิบกว่าปีแล้วผมว่ากอล์ฟมันเป็นกีฬาที่มันน่าเปรียบเทียบได้กับชีวิตจริงได้ใกล้เคียงมากสุด
ครับ
ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO on Green นะครับ ก็จะเป็นรายการที่เราจะสัมภาษณ์ ซี อี โอ หรือผู้บริหารชั้นนำของประเทศไทย เพื่อที่จะมาดูทัศนคติการบริหารงานของเขา หรือรูปแบบการบริหารต่างๆ ในหลายอุตสาหกรรม ซึ่งอุตสาหกรรมแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์
ใช่ครับอุตสาหกรรมยานยนต์ครับพี่กันเพราะว่าอุตสาหกรรมยานยนต์จริงๆเนี่ยถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในประเทศไทยมีการมาของรถไฟฟ้า
นะครับผม ใช่
มีแบรนด์ต่างๆชั้นนำจากทั่วโลกเข้ามาในประเทศไทยแล้วผมว่าอุตสาหกรรมนี้ก็จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในอนาคตอย่างมหาศาลกับอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยในประเทศไทย
ใช่ ตอนนี้เทปแรกเรามีโอกาสได้มาเจอเขาเรียกว่าเปิดรถไฟฟ้า luxury
ใช่ครับ
แรกๆของประเทศไทยเลย
อ่ารถไฟฟ้าเนี่ยหลายคนบอกว่าจะเป็นแบบว่ารถที่แบบว่าธรรมดาธรรมดาหรือว่าราคาไม่สูงแต่มีกลุ่มรถไฟฟ้ากลุ่มหนึ่งครับที่เป็น
นะครับ
luxury เจาะกลุ่มแบบพรีเมียมมากๆแล้วแบรนด์แบรนด์นี้ผมคิดว่ามีความสนใจเยอะวันนี้เราจะมาคุยกับ ซี อี โอ ของแบรนด์นี้กัน
ดีครับ
งั้นไปดูไหมฮะ
งั้นคุณชนะพาไปเลย
ไปเลยฮะ ไปครับพี่การเดี๋ยวเราไปเจอ ซี อี โอ ของเราวันนี้คุณคิมกันนะครับ
ดีครับ
อ่านะฮะ คิมสวัสดีคร
ครับคุณ
สวัสั
บสวัสดี
คิมสวัสดีคร
ดีครับ สวัสดี
ครับสวั
ับ
ครับคุณกันครับ
สดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณชนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อวตารบางนานะครับ
เอาละครับ
ครับผม
ก็วันนี้เราเจอ ซี อี โอ ของเราในวันนี้แล้วนะครับคุณคิมนะครับคุณทรงวิทย์ทิติกุลยานะครับกรรมการเจ้าหน้าที่บริหารครับบริษัท
ครับ ครับสวัสดีครับ
Eternity at One ครับ พี่คิมครับอุตสาหกรรมยานยนต์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ ก็สนุกสนานครับ แล้วก็ดูเดือดมาก ปีที่แล้วเราก็ทราบดีว่าสถานการณ์บ้านเราเนี่ยค่อนข้างลำบาก
ดุเดือดมาก
และก็ทั้งโลกเลย
ครับ
นะครับ จากเราเคยมียอดขายทั้งประเทศเนี่ยปีหนึ่งเกือบประมาณล้านคัน ปีที่แล้วนี่เราก็มาแตะ
อืม
ห้าแสนเจ็ดหมื่น คัน
อืม
ซึ่งก็เป็นปีที่ต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ ปีเช่นกัน
ใช่ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็เป็นปีที่ท้าทายมากสำหรับปีปัจจุบัน
อ่า ครับผม
นะ
งั้นเดี๋ยวผมว่าเราไปหาที่คุยกันดีไหมฮะ
อ่าอยากสัมภาษณ์จะได้รู้จักพี่คิมยาวๆเลย
แล้วนั่งคุยกันยาวๆสัมภาษณ์ได้รู้จักกับพี่คิมยาวๆนะครับผม
โอ้ได้ครับได้ครับยินดีเลยครับ
ได้ครับมาแล้วเจอ
ครับผมเดี๋ยว
ครับเชิญเลยครับ
ครับ
รบกวนพี่คิมเชิญพาไปชมโชว์รูมหน่อยนึงแล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยขึ้นไปนั่งคุยกันครับผมครับผม
ได้ครับได้ได้ ได้ ได้ครับได้โอเค
ครับก็
ครับ
มีโอกาสมาสัมภาษณ์คุณคิมจริงๆคุณคิมนี่เสี่ยงมากนะมารายการผมนี่รายการแรกเลย
อ๋อจริงเหรอครับตื่น
เทปแรกเลยนะเนี่ยเออ
เทปแรกรายการแรก
เต้นมากเทปแรก
ใช่เทปแรกเลยนี่ต้องเรียกว่าให้เกียรติแล้วก็พร้อมเสี่ยงชีวิตไปกับเรา
<laughs> ครับ <laughs> ยินดีครับยินดีฮะ
<laughs> นะครับผม ก็วันนี้ก็จริงๆแล้วก็มีโอกาสมาคุยกับคุณคิมนะครับจริงๆแล้วคุณคิมก็ถือว่าเป็น
ครับ
ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จนะฮะใน
โอ้ยังเลยครับห่างไกลความสำเร็จอีกเยอะ
ในวงการธุรกิจซึ่งทุกคนเขาก็รู้จักกันเยอะนะฮะว่าโอ้โหทางคุณคิมนี่มีธุรกิจหลากหลายมากเลยมีบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ด้วยมีอะไรด้วย
<laughs> ครับครับ ครับ ครับ
ก็เลยอยากจะมานั่งคุยกับคุณคิมถึงทัศนคติที่มาที่ไปแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของชีวิตตัวเองว่ามีทำอะไรบ้างนะครับอันนี้ขออนุญาตถามเลยว่า
ครับ ครับ ครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ยของการเข้ามาดำเนินธุรกิจเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับผม
เกิดว่าเริ่มต้นเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของตั้งแต่สมัยเรียน เรียนมหาลัยก็ทำธุรกิจแล้วนะครับก็
ครับ
อ๋อ
ลงทุนกับภรรยา ตอนนั้นเป็นแฟนกันก็ทำเรื่องของสินค้านำเข้าจากต่างประเทศจากอเมริกาเข้ามาจำหน่ายนะครับแล้วก็
อ่า อ๋อ
ยอมรับว่าก็เป็นอะไรที่เรียนรู้แล้วก็ล้มเหลวแล้วก็พังพลาด
อืม อา
อ่าเป็นเรื่องธรรมดาฮะ
เป็นเรื่องธรรมดาใช่ครับตอนนั้นตอนนั้นก็คือในชีวิตก็พูดตรงๆว่าก็มีคุณพ่อคุณแม่เป็นที่พึ่งอย่างเดียว
ใช่ของธุรกิจ อ่า
ก็ต้องยืมเงินจากคุณแม่มาลงทุน
ครับ
นะครับแล้วก็เสียหายจากลงทุนครั้งแรกแล้วก็หลังจากนั้นมาก็
อ่า
ประมาณอายุยี่สิบแปดก็ได้มีโอกาสทำธุรกิจรถยนต์ครั้งแรกจริงๆถ้าเกิดที่บ้านเนี่ยของผมเองเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ทำธุรกิจโตโยต้าที่จังหวัดพิษณุโลกมาได้มาตั้งห้าสิบปีแล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็ตั้งแต่เราเด็ก
แปลว่าพื้นฐานครอบครัวทำทางด้านยานยนต์มาอยู่แล้วอา
ๆถูกต้องครับคุณพ่อก็ตั้งแต่เกิดมาคุณพ่อก็ทำรถมือสองก็เป็นเต็นท์รถแล้วก็หลังจากนั้นก็ขยายมาทำโตโยต้านะครับเพียงแต่ว่าพอทำโตโยต้าเนี่ยอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกซึ่งผมเองก็อาจจะเป็นคนที่แตกหน่อจากครอบครัวนิดนึงไม่ค่อยได้เข้าไป
ครับ เป็น dealer
มีโอกาสได้รับใช้ช่วยเหลือครอบครัวเท่าไหร่เพราะว่าต้องมาอยู่ถึงพิษณุโลกซึ่งเราเองก็แบบรู้สึกรู้สึกว่าอยาก
อืม
ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพนี่แหละก็เลย
อา ก็เลย
ต้องตัดสินใจเปิดธุรกิจ dealer รถยนต์เองที่กรุงเทพซึ่งวันนั้นเราเปิดก็คือแบรนด์นิสสันก็เป็นแบรนด์แรกที่ผมไม่ได้มีโอกาสทำเป็นของตัวเองก็ก็แต่มันก็เป็นโอกาสที่เรียกว่าให้สิ่งต่างๆกับเรามาเยอะมาก
ครับ
ครับ
นะครับหลังจากเราทำนิสสันมาได้ประมาณสักเกือบเกือบสิบปีเนี่ยก็มีโอกาสได้เป็น dealer โตโยต้านะครับซึ่งปีนั้นก็เป็นปี
อืม
เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่ทาง Toyota Motor Thailand เนี่ยประกาศรับ dealer เพิ่มในกรุงเทพและปริมณฑล
อืม
ครับ
เราก็ได้มีโอกาส สมัครเข้าไปแล้วก็ได้รับคัดเลือกให้เป็น dealer โตโยต้าที่กรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการ
อา
นะครับแล้วก็นั่นนั่นนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนแล้วก็หักเหในชีวิตที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณกันถามว่าเริ่มต้นธุรกิจยังไงเมื่อไหร่ ก็อาจจะบอกว่าโอ้โหเริ่มต้นตั้งแต่ตั้งแต่เรียกว่า
ตั้งแต่ยังเรียนอยู่
ยังเรียนอยู่แล้วก็
อ่า
อืม
จนเรียกว่าล้มลุกคลุกคลานมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันนี้ก็มาสักสามสิบกว่าปีแล้ว
ธรรมดาครับ
ครับ
คือถ้าอัศวินไม่มีบาดแผลไม่ใช่อัศวิน
อ่า
อันนี้ก็น่าจะน่าน่าจะไม่เห็นไม่เห็นร่องรอยที่ไม่ใช่บาดแผลแล้วนะครับบาดแผลทั้งตัว
แปลว่าอัศวินชั้นยอดครับบาดแผลเยอะ
อัศวินต้องยอดบาดแผลต้องเยอะนะฮะไม่มีอัศวินคนไหนไม่มีบาดแผล
ครับ
อ่า
งั้นขอกลับไปตั้งแต่ตอนแรกเลยที่เริ่มทำเนี่ยทำธุรกิจที่บอกว่านำเข้ากับภรรยาทำนำเข้าอะไร
ครับ เออเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องสำอางดีกว่าแล้วก็เป็นพวกเป็นพวกเครื่องที่เกี่ยวกับความงามเป็นเรื่องความงาม
อ่า จากที่ไหน
จากอเมริกาครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ทำไมตอนนั้นเลือกอุตสาหกรรมนี้สินค้านี้ครับพี่คิม
เออจริงๆมันไม่ได้ไม่ได้ว่าฝักใฝ่หรือว่าสนใจอะไรมากมายนะครับเพียงแต่
อ่า
เออ
เป็นความรู้สึกผมมีความรู้สึกว่าตัวเองมันสนุกกับการ ทำธุรกิจมากกว่า
ครับ
อืม
มีความสนุกกับการที่ต้องทำอะไรที่มันแบบคือไม่เหมือนแตกต่างเช่นสมัยนั้นเพื่อนๆก็ไม่ได้มีใครสนใจเรื่องของคำว่าธุรกิจอาจจะเป็น ดี เอ็น เอ จากคุณพ่อนะครับคิดว่าเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นคนที่บ้าทำธุรกิจเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า
ครับ
เออ อะไรก็ได้เถอะขอให้เราได้ทำแล้วมันก็เป็นอะไรที่เรารับรู้จริงๆว่าเอออะไรที่เราไม่ได้ถนัดจริงอะไรที่เราไม่ได้ชอบจริงแล้วอะไรที่เราไม่ได้คุ้นเคยแล้วก็ไม่เหมาะกับเราจริงๆเนี่ย
อืม
ทำไปมันก็ลำบาก
ครับ
ก็ไม่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับเพราะว่า อุตสาหกรรมแรกเลือกมาปุ๊บเป็นอุตสาหกรรมที่
ยากมากเลย
ผู้ชายเอ่ออาจจะยังไม่เข้าใจเยอะมาเป็นความงามนำเข้า
<laughs> ยากด้วย
แล้ว
ด้วย
ใช่ครับ
ก็มีแตกต่างจาก
background ที่บ้านมาจากยานยนต์ดูอุตสาหกรรม
ใช่
ใช่ครับ
หนักๆฮะ
อ่าฮะ
อ๋อตอนนั้นก็คือจังหวะมันได้ก็เลยลองมาก่อน
ซึ่ง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับจังหวะมันได้จริง
อ่า แล้วเราก็เลยเกิดบาดแผล
ลองมาก็
<laughs> ได้เรียนรู้แผลแรก
ๆถูกต้องครับถูกต้อง
อ่า ก็ได้บทเรียน
อ่า
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะฮะได้บทเรียนทางธุรกิจก็มันก็จะทำให้แข็งแรงขึ้นในการที่
อ่า
ครับ
เราจะเดินหน้าต่อไปเพื่อที่จะไปหาธุรกิจถัดไป
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
บทเรียน
ใช่ครับ
แล้ว
แรกคือถ้าอะไรที่เราไม่ได้ถนัดไม่ได้รู้ลึกรู้จริง
ใช่ครับ
มันอาจจะไม่เหมาะกับเรา
ใช่
ใช่ครับถูกต้อง
แล้วอาจจะทำให้สำเร็จได้ยาก
ใช่ครับ
ก็เลยหยุดอุตสาหกรรมนำเข้าเครื่องสำอางความงามจากอเมริกา
อ่า ใช่ครับ อ่า
แล้วก็เลยมาเป็นยานยนต์
ใช่ครับ
อ่า
ครับ
อ่า
คืออย่างนี้บังเอิญก่อนที่เราสัมภาษณ์คุณคิมเนี่ยคือทางทีมงานก็เอาสคริปต์ให้ผมดูนะฮะ
ครับ
โอ้โหผมก็นั่งดูถ้าสัมภาษณ์คุณคิมหมดสคริปต์ทีมงานผมเนี่ยผมน่าต้องคุยกับคุณคิมประมาณสักห้าเทปอ่ะ
อ่า
ก็เลยขอเอาหลักๆก่อนนะครับก็คือพอดีผมก็ไปดูว่าเอ๊ะคุณคิมเนี่ยมีให้เช่าเรื่องรถยนต์ด้วยคือเอ
<laughs> ครับได้ครับ ใช่ครับ
แซ พี ใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับเอ แซ
เอ แซ พีเป็นที่มาที่มาเป็นไงฮะ
ใช่ครับ เอ แซ เนี่ยคือว่าหลังจากที่ผมได้ทำได้มีโอกาสทำธุรกิจ Toyota Dealer เนี่ยเราก็
ครับ
ทำ Dealer Toyota มาประมาณสักเอ่อสามปีก็มีไอเดียว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราจะขยายการเติบโตในแง่การจำหน่ายรถ Toyota เนี่ยมันก็น่าจะมาจากธุรกิจที่ บริษัทรถเช่าเนี่ยซึ่งปัจจุบัน หรือในอดีตเนี่ยก็ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือใช้แบรนด์
ครับ
Toyota เป็นหลักก็เลยเราเปิดธุรกิจเพิ่มอีกธุรกิจหนึ่งณวันนั้นเราใช้ชื่อว่า
อืม
Synergetic Auto Performance
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่มองว่าน่าจะเป็น Channel ในการขยายในการที่จะหาลูกค้าเพิ่มแล้วก็เพิ่มยอดจำหน่ายให้กับรถให้กับแบรนด์ Toyota ของเรา
อืม
ก็เลยเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อประมาณสักเกือบๆจะ สิบหก สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งวันนั้นเราวันนั้นเราใช้ชื่อว่า Synergetic Auto Performance แค่นั้น
ครับ
ครับ
แล้วก็จนวันหนึ่งเมื่อประมาณสักแปดปีที่แล้วเรานำบริษัทนี้เนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ครับ
ก็ก็เลยเปลี่ยนจากการที่เราใช้ชื่อย่อ เอส เอ พี เนี่ย
อืม
ก็เลยใช้เติมตัว A เข้าไป
ครับ
อ่าเท่เลยครับเอ
นะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเอ
เอสเอพี เลย
เอส เอ พี เนี่ยมันก็มีความหมายว่าการที่เราจะดูแลลูกค้าอย่างรวดเร็วถึงใจทันใจ
ครับ อ่
อืม
นะครับ
า
ครับ
ตั้งแต่วันนั้นมาก็เลยเปลี่ยน branding ใช้โลโก้เป็น เอ เอส เอ พี นะ
ครับ
อ๋อครับผม แล้วธุรกิจล่าสุดเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ครับ
ที่คุณคิมเริ่มที่จะบุกตลาดเนี่ยเป็นธุรกิจกลุ่มไหนครับ
ครับ เอ่อถ้าเกิดพูดถึงล่าสุดจริงๆ ก็คงเป็นเรื่องของธุรกิจยานยนต์ อี วี
ครับผม
นะครับ แล้วก็จากประเทศจีน
อ๋อ
นะครับ ก็คือโชว์รูมที่คุณกันและก็คุณชนะเห็นอยู่ณตอนนี้ก็คือว่าอวตาร
ครับ ครับ
แล้วก็มี ดีพอด้วยนะครับจริงๆเราบริษัท
อืม
Eternity at One เนี่ยก็เป็นบริษัทล่าสุดที่ที่เรา set up ขึ้นมานะครับเป็นบริษัทที่เปรียบเสมือนเรียกว่าเป็นกึ่งกึ่ง
อืม
distributor แล้วกันนะครับของ
ครับ
ครับ
ของฉางอันในประเทศไทย
อ่า
นะครับ เราก็จะมีหน้าที่แต่งตั้งผู้แทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ แล้วก็รวมไปจนถึง ซื้อรถจากฉางอันแล้วก็จำหน่ายให้กับผู้แทนจำหน่ายของเรา
ครับ
นะครับ
คือด้วยความที่จีนเนี่ยตอนนี้เราบอกว่าแบรนด์จีนในเมืองไทยมันเยอะมากเข้ามาเยอะมาก
ครับ ครับ
แล้วการที่จะเลือกตัวใดที่จะมาเป็น distributor เนี่ยใช้หลักการคิดยังไง
อืมผมว่ามันง่ายๆก็คือว่าเรามองเรามอง fundamental ของบริษัทของโอ
ครับ
อี เอ็ม ก่อน
ครับ
นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าบริษัทฉางอันเนี่ยเกิดบนโลกมนุษย์นี้มาตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบกว่าปีแล้วเพราะฉะนั้น
อ่าร้อยหกสิบกว่าปีแล้วเหรอครับอ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าก็เป็นบริษัทตั้งแต่สมัยราชวงศ์
อื
สมัยยุคราชวงศ์ด้วยซ้ำไปนะครับ
ม
แล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธสงครามให้กับกองทัพของจีน
อ่า
ครับ
แล้วจริงๆฉางอันก็ หลายๆท่านอาจจะเข้าใจว่าเป็นบริษัทที่ทำเฉพาะรถยนต์ซึ่งไม่ใช่
อ่า
นะครับ ซึ่งก็เป็นธุรกิจ ก็คล้ายๆกับบริษัทหลักๆใหญ่ๆของบ้านเราหลายๆบริษัทก็คือว่าทำทำครอบคลุมพอสมควร
ครับ อ่า
นะครับ แล้วก็แต่ว่ายานยนต์จริงๆฉางอันเนี่ยเพิ่งมาเริ่มต้นบุกเบิกจริงๆ สี่สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็รถ อี วี เนี่ยฉางอันเพิ่งเริ่มเริ่มต้นบุกเบิกจริงๆเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าจากโครงสร้างพื้นฐานของบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือแข็งแรง
แรงมาก
เพราะฉะนั้นเราน่าจะร่วมหัวจมท้ายกับบริษัทนี้ได้นะครับ
และการจะเป็น distributor เขานี่ลำบากไหมครับ
โอ้ขั้นตอนเยอะมากครับ แล้วก็ยุ่งยากในระดับหนึ่งแน่นอน
ครับ มีอะไรบ้างครับพอพอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
จริงๆมันก็อาจจะเป็นเรื่องของโน้ตฮาวแล้วก็เรื่อง
ฮะฮะ
<laughs> ที่อาจจะเปิดเผยได้ไม่หมด
อ่
อ๋อครับผม
แต่ว่า
า
เอาเอาแบบที่เปิดเผยได้ไหม
แต่ว่า แต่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 ก็จริงๆก็คือว่าผมเชื่อว่าทางทางเราก็ต้องมีการ apply เข้าไป และเขาเองก็มองเห็นศักยภาพของเรา
ครับ อืม
ครับ
นะครับ ที่ว่าที่เรามีโครงสร้างในการทำธุรกิจในประเทศไทยเนี่ย เช่น ยอดขายที่เราดูแลให้กับลูกค้าเรารวมไปจนถึงธุรกิจเราที่มีการเติบโตบริษัทเราที่สามารถนำธุรกิจเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ได้
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าความน่าเชื่อถือของเราเนี่ยทำให้เราสามารถเอาชนะใจของบริษัทอย่างฉางอันได้ครับ
ครับ นอกเหนือจากธุรกิจยานยนต์แล้วผมก็ยังเห็นมีธุรกิจ เรื่องของ real estate
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเห็นมีการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์มี
ใช่ครับ
มีมีด้านไหนบ้างครับ
อาจจะบอกว่าในอดีตนะครับผมเคยช่วยคุณพ่ออยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
ก็คือเรื่องการทำเรื่องธุรกิจของเนี่ย real estate
ครับ
นะครับเพราะว่าสมัยนั้นสมัยคุณพ่อเนี่ยจริงๆแล้วถ้าพูดตรงๆก็คือว่าคุณพ่อเนี่ยท่านตั้งตัวมาได้ด้วยการที่ยุคสมัยท่านนายกชาติชาย
อ่า
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องของการที่เราเห็นภาพว่า real estate อสังหา property ในประเทศไทยเราเนี่ยมันก้าวกระโดดมากในการ
เป็นยุครุ่งเรืองใช่ยุครุ่งเรือง
ใช่เป็นยุคที่ว่าเพราะฉะนั้นคุณพ่อเนี่ย คือผมเองอาจจะมี ดี เอ็น เอ จากคุณพ่อเยอะเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนชอบที่แบบ
ฮะ
ลงทุนชอบเสี่ยงแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราเห็นภาพคุณพ่อเนี่ย
ครับ
สมัยนั้นเวลาแกจะไป ซื้อที่ก็จะหนีบผมไปด้วยนะครับซึ่งมันก็เป็นเลยทำให้เราซึมซับว่า
ครับ
เฮ้ยไอการลงทุนแบบนี้การคิดแบบนี้เนี่ยมันมันไม่ใช่ความเสี่ยงซะทีเดียวแต่มันเป็นอนาคตที่รุ่งเรืองได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยซึมซับว่า
อ่า
พอคุณพ่อมีพวกที่ดิน ก็เยอะพอสมควรก็เลยเอาบางบางที่เนี่ยมาทำเรื่องของจัดสรรบ้างมาทำเรื่องของ
ครับ
โครงการบ้างซึ่งสมัยนั้น ที่ผมทำธุรกิจใหม่ๆอ่ะ part หนึ่งก็ไปช่วยแกไปช่วยคุณพ่อ
อ๋อ
นะครับแล้วก็เห็นภาพซึมซับมาแล้วเราก็มองเห็นภาพจริงๆว่าถ้าเกิดเรามีเรื่องของต้นทุนที่ดีเรามีเรื่องของทิศทางที่ดีแล้วเรามีการคาดการณ์อนาคตที่ถูกต้องซึ่งไอ้ธุรกิจนี้ผมว่า สำคัญสุดคือมุมมองที่ว่าการมองเห็นอนาคตใช่ถ้าเกิดเราสามารถมองเห็นอนาคตที่มันใกล้เคียงความเป็นจริงมากกว่าคนอื่นเนี่ย
อืม vision ใช่ฮะ vision อืม
เรามีโอกาสที่จะทำประโยชน์กับมันได้
ใช่
เราก็เลยเป็นโอกาสที่ว่าถึงวันนี้ถ้ามีโอกาส ธุรกิจหนึ่งที่ผมยังชอบอยู่แล้วก็ยังมีอยู่ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของ property
อ๋อ
อืมพูดถึง
ครับผม
property และอสังหาริมทรัพย์มันกว้างมากเลยครับพี่คิมตอนนี้พี่คิมเนี่ยแตะตรงส่วนไหนบ้างครับเป็นที่อยู่อาศัยเป็น community
จริงๆ มันถ้าเกิดว่าเห็นภาพชัดก็คือว่าก็คือสถานที่นี้ที่เป็นโชว์รูมอวตารที่บางนาของเรานะครับก็คือว่าที่นี่คือ
community mall ครับ
at U Park
ครับ
at U Park
at U Park เนี่ยคือจะเป็นเหมือน Community Mall แล้วกัน นะครับเราจะมีทั้ง Starbucks Drive Thru นะครับเรามี เค เอฟ ซี Drive Thru เรามีโชว์รูมของ เอ เอส เอ พี Auto Park ที่เป็นโชว์รูมจำหน่ายรถมือสองที่ปลดระวางมาจากการให้เช่ามีร้านค้ามาใช้พื้นที่มาเช่าเรานะครับเรามีข้างหลังเนี่ยก็จะมีโครงการที่เราทำร่วมกับทางเนอร์วาน่า
อืม ครับ ครับ
ครับ
โครงการเนอร์วาน่าบิยอน
อ่า
นะครับเรามีโครงการของเนอร์วาน่าเองเนอร์วาน่าแอบโซลูทเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้มันก็เป็น community mall ย่อมๆที่มันเป็น lifestyle mall ที่มันเป็น neighborhood mall ที่มันตอบโจทย์ชีวิตของคนที่เรียกว่าทุกอย่างครบทั้งหมด ที่จะมาพักอาศัยอยู่ตรงที่นี้ได้
มอเราพูดถึงเรื่อง lifestyle mall แล้วเราก็ต้องพูดถึงไลฟ์สไตล์พี่เขาบ้าง
อ่า
อ่า ไลฟ์สไตล์ของพี่เนี่ย
ครับ
ในการใช้ชีวิตมีเรื่องอะไรบ้างปกติแล้วแบบนอกเหนือจากอย่างนี้คือปกติพอเราเป็น เราเป็นผู้บริหารเนี่ยมันก็จะมีงานที่เราต้องทำประจำมาอยู่แล้วถูกไหมฮะยิ่งประกอบกับพี่มีหลายธุรกิจก็คงจะต้องมี
ครับ
วุ่นวายกันทั้งตลอด weekday เลย
ครับ
แล้วปกติ weekend เนี่ยเวลาเราพักผ่อนเนี่ยไลฟ์สไตล์ทำอะไรบ้างครับ
ครับ จริงๆ weekend เนี่ยง่ายมากเลยครับ ผมเป็นคนที่เรียบง่ายมาก แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่แปลกไปจากคนทั่วไปเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เพราะว่าเราทำงานถามว่า ผมอาจจะไม่ใช่ workaholic หรือว่าเหมือนที่คนรุ่นใหม่ๆบางบางบางกลุ่มมักจะชอบพูดว่าทั้งหมดทั้งชีวิตต้องทุ่มเทให้งานทั้งหมด แต่ยอมรับว่าจริงๆแล้วทั้งชีวิตเราเนี่ยเราทุ่มเทให้งาน
อืม
ครับ
แล้วก็ทุ่มเทจริงๆนะครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงระหว่างวัน weekday เนี่ยห้าวันก็เต็มที่กับงานหมด แต่พอมา weekend ปั๊บเราก็จะจัดสรรเวลาว่าเช่นวันเสาร์เนี่ยเราก็จะ ต้องให้ตัวเองเรามีโอกาสผ่อนคลาย relax
ครับ
อ่า
ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปเล่นกอล์ฟกับเพื่อน
ก็วันเสาร์ก็จะมีไปออกรอบบ้างอะไรบ้างเล่นกอล์ฟกับเพื่อน
วันวันเสาร์นี่ก็เป็นวันที่เราจะต้องไปเรียกว่าใช้ชีวิตกับตัวเองบ้าง
Me time
นะครับ
มีถามมีอ่ามีจัดจัดสรรเวลาได้ดี
ให้เวลาตัวเองชอบอะไรอะไรสนุกอ่า
ครับ
นะครับ
แล้ววันอาทิตย์ก็ Family
จริงๆก็แ
อืม
Time นะ
ต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคุณลักษณะของ ซี อี โอ ที่ดี
ครับ
คือต้องรู้การจัดสรรเวลาเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ชีวิตเนี่ยทำงานไปเต็มที่เลยเนี่ยคนมันไม่เหมือนเครื่องเครื่องจักรคือมันจะรันตลอดไม่ได้เดี๋ยวเครื่องพัง
ครับ ครับ ครับ
อ่า
นะฮะมันก็ต้องมีการจัดสรรเวลาเพื่อจะทำให้เราให้เรารีแลกซ์บ้าง นะครับในปกติแล้วพอดีพี่ไปตีกอล์ฟกับเพื่อนเนี่ยปกติไปตีที่ไหนครับ
ใช่ จริงๆถ้าเกิด ปกติที่ตีประจำกันทุกทุกทุกวันเสาร์ก็จะเป็นสนามวินเซอร์ที่สุวินทวงศ์
อ๋อแล้วตอนนี้แฮนดิแคปเท่าไหร่พี่
โอ้โห ในอดีตนี่น่าจะตัวเดียวนะ ปัจจุบันนี่
อ๋อน่าจะตัวเดียว
ถ้ามีสามตัวเนี่ยน่ามีสามตัว
เออ
แหมเราพูดถึงสนามกอล์ฟแล้วคันไม้คันมือนะ
ไหนๆเรามาอยู่กับ ซี อี โอ ของเราในเทปนี้แล้ว
มาอยู่แถวนี้แล้วแล้วจริงๆแล้วแถวนี้ก็มีสนามกอล์ฟนะพี่แถวนี้สนามกอล์ฟเยอะแยะเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ บางนานี่ขึ้นชื่อมากเรื่องสนามกอล์ฟ
ถ้าเกิด ไปออกรอบกันหน่อยจะดีไหมพี่
นะ ยินดีครับ
วันนี้ว่างไหม
ฮะ ได้ครับยินดีครับ
อ่างั้นผมขอออกรอบกับพี่สักรอบหนึ่ง
เพื่อคุณกัน <laughs> ได้ครับยินดี
ดีเลยครับ
ครับผมครับผมงั้นเดี๋ยวเราเชิญเราไปเจอกันที่สนามกอล์ฟเดี๋ยวจากนี้เราไปต่อเลยนะพี่นะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
ครับผมโอเคครับ
เอาครับพี่คิมตอนนี้ก็อยู่สนามกอล์ฟกันแล้วปกติพี่คิมออกรอบตีกอล์ฟบ่อยไหมครับ
ครับ ก็ถือว่าประมาณนัก weekend golfer ทั่วไปนะครับ ก็อาทิตย์ละวันวันเสาร์
อ่าทุกอาทิตย์ไม่เคยพลาด
ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ครับใช่ครับ
แปลว่ามีก๊วนประจำ
มีประจำครับ มีประจำ
ใช่ไหมฮะมีเพื่อนๆ
อ่า
ใช่ครับ
ที่เล่นกันอยู่ประจำเลย
ใช่ครับ
ทุกสัปดาห์
ใช่ครับ
ครับแล้วมีเล่นกับลูกค้าบ้างไหมฮะ
ฮะ มีบ้างครับ มีบ้างแต่ก็โอกาสไม่ได้เยอะมาก
อ่า แล้วส่วนใหญ่ลูกค้ารักหรือว่าลูกค้าไม่จะไม่ชวนแล้ว
<laughs>
โอ้รักเรามากครับ
เออรักมากอ๋อถ้าอย่างนี้
รักเรามากแต่ว่าเราตีดีมาก
ถ้าอย่างนี้ผมอาจจะรักพี่ด้วย <laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าคุณคิมตีกอล์ฟเป็นไงบ้างจะเราจะรักเขาหรือหรือเขาจะรักเรา
<laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ครับแล้วก็ไปคุยกันต่อใน
นะครับ
ได้ครับ
ไปคุยกันตอนสาม
สนามเนาะ
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
โอเคครับ
ครับผม โอ้โห คุณคิมช็อตไม่ธรรมดาเลยนะ โอ้โห นี่เราก็บอกว่า
<laughs>
Weekend Golfer ผมว่าเพื่อนจะไม่ค่อยรักแล้วล่ะอย่างเงี้ย
อย่างนี้อย่างนี้ต้องถามว่าตีมานานยังครับพี่คิมกับกีฬากอล์ฟ
โอ้นานมากเลยครับกอล์ฟนี่ประมาณนักสามสิบปีได้แล้วครับ
อ๋อเหรอฮะแล้วกีฬากอล์ฟทำไมพี่คิมถึงชอบแล้วว่าอยู่ต่อเนื่องมาได้สามสิบปีมันมันเอาไปใช้กับชีวิตหรือเอาไปใช้กับการทำงานยังไงฮะ
ครับ ผมว่ากอล์ฟมันเป็นกีฬาที่มันน่าเปรียบเทียบได้กับชีวิตจริงได้ใกล้เคียงมากสุดเพราะว่า
อืม
มันสามารถสอนเราให้เราต้องพยายามแก้ไขปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตลอดเวลานะครับนี่มันคือสิ่งที่มันท้าทายแล้วก็
อืมใช่ฮะ
ทำให้คนเล่นกอล์ฟอย่างเราๆเนี่ยผมว่าไม่เคยเบื่อกับการเล่นกอล์ฟเท่าไหร่
อื
ครับ
ม
แล้วมีมาใช้ในธุรกิจไหมฮะ อย่างเช่นการดูคนการอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
ก็มีส่วนเยอะมากครับเพราะว่ากอล์ฟเองก็เป็นการที่ถ้าเราได้มีโอกาสออกรอบกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกหรือว่าลูกค้าหรือว่าคนที่เราไม่ได้คุ้นเคยด้วยเนี่ยผมว่ามันก็จะเปลี่ยนเป็นความคุ้นเคยแล้วอารมณ์จนถึงการได้รู้เอ่ออุปนิสัยใจคอของแต่ละคนได้ค่อนข้างง่ายดายในสนามกอล์ฟครับ
อืม ใช่ใช่จริงๆแล้วมีคนหลายคนนักธุรกิจหลายคนเขาบอกว่ากอล์ฟเนี่ยเวลาเอ่อไปตีกับกอล์ฟกับเพื่อนหรือไปตีกอล์ฟกับอ่าคู่ค้าก่อนที่จะร่วมทำธุรกิจกันก็จะเห็นนิสัยใจคอนะฮะ
ฮะ ครับ ถูกต้องครับใช่
ใช่ไหมฮะว่าเอ๊ะคนนี้น่าจะร่วมด้วยไหมอะไรอย่างเงี้
ใช่ครับใช่ครับใช่
เออ
ยใช่
ครับใช่ครับ
ต้องถามเทคนิคแล้วแล้วพี่คิมมีเทคนิคอะไรครับดูตรงไหนช็อตไหนลอง
ฮะ
แชร์ได้ไหมที่ใช้บ่อยๆว่าดูลักษณะแบบเนี้ยสไตล์แบบเนี้ย
ครับ
ในสนามกอล์ฟแล้วชีวิตจริงเขาจะเป็นยังไง
อืมผมว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์
อารมณ์อะฮะ
แล้วก็ mental แล้วผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่เรามองออกง่ายสุดนะครับเรื่อง
อื ม
อา
ฝีมือเรื่องอะไรนี่ผมว่ามันคนละเรื่องกัน
ใช่ใช่
ครับ
แต่ในเรื่องของการ control อารมณ์การ
อืม
การที่จะ ที่จะคุมสติหรือว่าการที่จะรู้สึกว่ามีปฏิสัมพันธ์ในสนามกอล์ฟผมว่าพวกนี้มันเกี่ยวพันกันหมด
อืมใช่
เกี่ยวพันกันหมดเลยครับ
ใช่ใช่ดีนะกอล์ฟก็
ดีครับเอาละครับช็อตถัดมา
ถือว่ามีส่วนในธุรกิจด้วยส่วนหนึ่งเอาไลฟ์สไตล์นี่แปลว่าทุกวินาทีนี่คิดเรื่องธุรกิจนะฮะเพราะว่าขนาดไลฟ์สไตล์ตีกอล์ฟเนี่ยยังมีส่วนเกี่ยวพันกับธุรกิจเลย
ถูกต้องครับ <laughs> แน่นอนครับแน่นอนฮะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปพัดกันบนกรีนครับผม
อามาครับช็อตต่อไปครับ
ได้ครับ
เพราะอ่อนด้วย เยี่ยมครับ
เยี่ยมเลยพี่
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ใช้ได้
นี่ถามพี่หน่อยสิ ใครเป็นนักกอล์ฟในดวงใจ
โอ้ไทเกอร์วูดครับแน่นอน
ไทเกอร์วูดแล้วถ้าคนไทย
ใช่ครับ
โอ้โฮ
มีไหม
คนไทยจริงๆชอบธงชัยใจดีครับ
โอ้นี่
ใช่
มุ่งมั่น เพราะเป็นนักกีฬาที่มีความมุ่งมั่นมากธงชัยเนี่ยโกช้างเราเนี่ย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับผมว่าเป็นตัวอย่างให้กับเด็กรุ่นหลังที่ดีมากครับ
เป็นตัวอย่างใช่ก็เป็นตัวอย่างให้เยาวชน
แปลว่าเป็นแฟนกอล์ฟตั้งแต่โอ้โฮแบบยาวนาน
โอ้ดึกดำบรรพ์
ใช่
มากๆนะ
แล้วจริงๆกอล์ฟนี่คือเปลี่ยนชีวิตธงชัยไปเลยนะ
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่ใช่ผมว่าหลายคนในประเทศไทยเรานะก็เปลี่ยนชีวิตด้วยกอล์ฟได้
เออ ใช่มีโอใช่ มีโอกาสจากกีฬากอล์ฟได้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปหลุมต่อไปพี่
ได้ครับยินดีครับ
ครับ
โอ้แรง โอ้ โอ้เยี่ยม
โอ้
อื้อฮือ
โห ขาดน้ำหนัก ขาดลายไปนิดหนึ่งครับ
โอ้โฮ
เยี่ยมครับ
โอเคครับ
แน่นอนครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยที่ช็อตสุดท้ายกลับมา
ครับ
save par ได้
ครับ
มหัศจรรย์นะครับพี่ก็ฝีมือนี้ไม่ธรรมดาดูแล้ววันห
เรียบร้อยเลยครับ
<chuckles>
ลังถ้าจะ
ไม่คงไม่ได้เล่นกับพี่คิมบ่อย
ไม่ได้เล่นกับพี่คิมบ่อยแล้วล่ะ
<laughs>
นะพี่คิมต้องเล่นกับเพื่อนแล้วล่ะอย่างเงี้ย
ครับ <laughs>
นะก็อย่างนี้ต้องขอขอบคุณพี่คิมนะครับที่วันนี้ให้เกียรติกับทางรายการ
ได้ครับยินดีครับ
CEO on Green มาสัมภาษณ์ก็ต้องขอบคุณมาก
ครับ ครับ
นะครับผมคุณชนะมีอะไรเสริมหน่อยไหม
ครับ ผมเชื่อว่าวันนี้เราก็คงได้แบบไอเดียวิธีคิดนะฮะจากการเล่นกอล์ฟของ
ครับ
ซี อี โอ ท่านนี้นะฮะแล้วก็ไป apply ใช้กับธุรกิจการใช้ชีวิตด้วย
อา
ใช่
ครับ
งั้นขอบคุณพี่คิมมากๆนะครับ
ได้ครับยินดีครับยินดี
เราหวังว่ามีโอกาสรอบหน้าเชิญมาเป็นแขกก็ใหม่
ยินดีครับคุณ
ครับ
นะครับครับ
กันครับยินดีครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
คุณกันครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
คุณชนะครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคุณชนะวันนี้เราได้ ซี อี โอ ท่านแรกเรามา
โอ้พี่การครับต้องบอกว่าวันนี้ ซี อี โอ ท่านแรกของเราเนี่ยครับมีทั้งความรู้ความคิดแล้วก็การ apply ใช้เกมกอล์ฟกับธุรกิจเยอะมาก
ได้ไปดูอาณาจักรของเขานะ
ๆครับ
ซึ่งก็เราต้องบอกว่าประวัติตั้งแต่เรื่องการทำธุรกิจนะจนถึงอาณาจักรทุกวันนี้เนี่ยจากธุรกิจของเขาเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลย
อืม ใช่ครับ
แล้วก็มาสู่อุตสาหกรรมยางยนต์ซึ่งจริงๆตอนนี้ต้องถือว่าการแข่งขันสูงมาก
ใช่ครับคือผมว่า
อืม
ซี อี โอ ท่านนี้เนี่ยกว่าจะฝ่าฟันมาได้เนี่ยปรับตัวปรับวิกลยุทธ์เยอะแยะมากมาย
ใช่
แล้วก็วันนี้น่าจะได้เรียนรู้กันเยอะมาก
จริงๆแล้วผมว่าก็มีประโยชน์กับผู้ชมทางบ้าน
ใช่ครับ
นะฮะว่าจะไป apply
ยังไง
กับการทำธุรกิจของตัวเองได้ยังไงบ้าง
อ่าซี อี โอท่านไหนอยากจะเรียนรู้วิธีคิดก็ติดตามกันเทปหน้าเป็นไงครับพี่กัน
ใช่ เทปหน้านี้เราน่าจะได้ ซี อี โอ อีกท่านหนึ่งซึ่งผมอุ๊บไว้ก่อนไม่ว่าไม่บอกว่าเป็นใครแต่บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในคนที่มีความสำคัญในอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมหนึ่งซึ่งอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากเหมือนกัน
อ่า อ่าโอเคครับงั้นฝากติดตาม
นะครับผม
CEO on Green แล้วเราจะได้เรียนรู้จาก ซี อี โอ ท่านถัดไปเป็นท่านไหนเดี๋ยวฝากติดตามกันนะครับ
ครับตามเทปหน้าครับ
ครับ